Pepsi presents Big Mountain Music Festival ครั้งที่ ห้า
เราเราเคยไปหลายทีแล้ว แล้วก็คำว่ามัน ใหญ่ มากนี่มันใหญ่จริง ๆ ทั้งสถานที่ใหญ่แล้วก็ผู้คนเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ ก็สนสนุกมากแล้วก็มันมาก ๆ เลยค่ะ
ก็ปีนี้นะคะเป็นปีแรกของนิวจิ๋วนะคะ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ค่ะ
เออ ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs> จะเตรียมอะไรเราก็ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยเราก็แอบดูโชว์ของศิลปินแต่ละท่านบางคนแบบมีโชว์อะไรเด็ด
ใช่
ๆ ที่มาโชว์วันนั้น
อ่า
หรือว่าจะเป็นแบบเครื่องแต่งกายก็ม
อืม
ี
มัน ใหญ่ มาก
อืม เกิดขึ้นได้หมด
จะใหญ่ได้ไหมอ่ะเรามันจิ๋วมากเนี่ย
ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ชื่อว่าใหญ่ก็ได้
<laughs>
<laughs>
คือดนตรีเนี่ยเรา
รับรองว่าสุดจริงๆใช่
ใช่เราเราก็ตามไปดูหลายเวที ไม่ว่าจะเวทีใหญ่เวทีวัวก็จะแบบคนละแนวกันนะเวทีวัวจะชิลๆเวทีใหญ่ก็จะแบบแบบหืม
ครับ อืม มันเต็มที่มาก
มันมันแบบร็อกๆหน่อย ส่วนแบบใครๆอยากจะได้ความรู้สึกแปลกๆในการเที่ยวผับก็มาอาโคจร
อะไร
คือเรียกได้ว่ามีทุกสิ่งพร้อมสรรพกับทุกคน
นอกเหนือจากนั้นครับปีนี้ยังมีการตกแต่งเอ่อบรรยากาศภายในงานให้เป็นแบบสวนสนุกด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
ทุกคนอาจจะได้แบบมีเครื่องเล่นแบบอะไรที่มันหลากหลายรวมทั้งอาหารการกินที่แบบแปลกๆไข่อะไรอย่างเงี้ยปีปีก่อนผมก็ไป
ใช่ ต้องต้องรอชมต้องรอชมว่าจะดีไซน์เนรมิตออกมาเป็นยังไง แต่รับรองว่า
ต้องไปดูเองอืม
มันแน่นอน
เจ็ดถึงแปด ธันวาคมนี้ที่โบนันซ่าเขาใหญ่ มาเล่นกันเถอะ